บวชฮะฮะบวชวันนี้
มันไม่เคยมาบอกเราเลย
อุสมบทบรรพชานะครับไปในรุ่นที่หนึ่งและรุ่นที่สองซึ่งในรุ่นที่ในครั้งนี้ นำเรียนไปถึงพี่น้องประชาชนครับว่าท่านใดที่ได้ ตักบาตรนะครับได้ทำบุญตักบาตรเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็ขออนุญาตกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่บริเวณ ข้างโรงมโหรสพนะครับ คณะทำงานนะครับของฝ่าย
ก้มหน่อย
อยู่พอเป็นเจ้าคณะจังหวัดก่อนนะ
ขานขานขาน
นะคะโทษนะคะโทษนะคะ ดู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 
พุทธเองท่านก็ได้พูดเป็นคำคมเอาไว้อย่างสำคัญมาก ที่ได้เห็นพัฒนาการของประเทศไทยเดินไปในแนวทางที่ถูกต้อง ก็เป็นความหวังที่คงไม่ไกลเกินไปกว่าที่เราเคยฝัน
ประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชาเสร็จแล้ว
ทิยามิ
ในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
อัญชลีพร้อมกันอัญชลีอัญชลี วันทนาอภิวาท อัญชลีวันทนาอภิวาท อัญชลี วันทนา